มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุราระนองไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง ถ้ามาจากชุมพรแวะชมเสียก่อนและที่จปร หินสลักน้ำย่อว่ารอหาท่านเคยมาเยือนนะ จากจปรไม่ไกลก็อย่าลืมเชียวละ แวะคอโคดกระส่วนแคบสุดของแหลมมะลายู น้ำตกบอกไกลแวะชมกันได้อยู่ที่ข้างทางเที่ยวทำพระขยางแล้วมาอำเภอละอุ่น ที่สะพานข้ามคลองมีเกาะน้อยคือซากเรือญี่ปุ่น ออกจากละอุ่นแล้วมาดูนกที่น้ำตกบุญญาบาลถึงอำเภอเมืองแล้วก็ถึงแล้วเที่ยวชมเสียก่อนไปเที่ยวบ่อน้ำร้อนหาดสมเป็นและฟังเสียงนกร้องเสร็จอย่างดูปลาพลวงเข้าไปบวงสรวงเจ้าเมืองระนอง
วูดบอลระนองโอเพ่นครั้งที่
ให้ท่านช่วยคุ้มครองและเที่ยวระนองให้เพลินอุรา
1 ประจำปี 2567 และได้รับการสนับสนุนและการจัดทำและใช้สนามกีฬากลางจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง
เที่ยวน้ำตกเงาท่าน้ำใส ชื่นใจนักหนา ไปดูภูเช้าฟ้าที่เป็นภูชนิดหนึ่งของโล
เพื่อให้ผู้สูงอายุเยาวชนและประชาชนทั่วไป
ก เที่ยวภูเขายาใครมาแล้วไม่เศร้าโศ
ได้สนใจมาเล่นกีฬาวูดบอล
ก ยิ้ม
โดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลาง
ยก ไว้แล้วเบิกบาน
มีความรักความสามัคคี
เที่ยวทะเลไปไหมไปไหมเที่ยวหาดบางเบ
เสริมสร้างสุขภาพและรู้จักใช้ เวลาว่าง
น
ให้เกิดประโยชน์และสร้างความเป็นเลิศให้แก่นักกีฬาภาคใต้
เที่ยวสนลูเอ็นป่าสวยและทะเลสดใส
ซึ่งกำหนดการแข่งขัน
เกาะช้างเกาะพะยาม
ระหว่างวันที่
งามไม่แพ้ใครใคร
2 ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2567 ณสนามกีฬากลางจังหวัดระนอง
หาดกระทะสดใสเคยไปไป ราน
ผู้เข้าร่วมแข่งขันมาจากนักกีฬาวูดบอล
และเมืองระนองให้สุขอุรา
ที่เป็นสมาชิก
มาเถิดพี่น้องเมืองระนองให้สุขอุรา
ชมรมกีฬาวูดบอลลีกภาคใต้ จาก 14 จังหวัด
ระนองไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง
เพื่อเก็บคะแนนสะสมลีกภาคใต้สนามที่ 1 ในจำนวน 4 สนามประจำปี 2567 ในการแข่งขันครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวนประมาณ 300 คน
ถึงอำเภอเมืองและก็ถึงแล้วเที่ยวชมเสียก่อนไปเที่ยวบ่อน้ำร้อนหาดสมเป็นและฟังเสียงนกร้องเสร็จอย่างดูปลาพลวงเข้าไปบวงสรวงเจ้าเมืองระนองให้ท่านช่วยคุ้มครองและเที่ยวระนองและให้เพลินอุรา เที่ยวน้ำตกเงาถ้าน้ำใสชื่นใจนักหนา ไปดูปูเจ้าฟ้าที่เป็นปูชนิดใหม่ของโลก เที่ยวภูเขายาใครมาแล้วไม่เศร้าโศก ยินเสียงลมโบกดอกยาไว้แล้วใจเบิกบาน เที่ยวทะเลคันไหมอภัยไหม เที่ยวหาดบางเบน เที่ยวสนลูเอ็นฟ้าสวยและทะเลสดใส เกาะช้างเกาะพะยามก็งดงามไม่แพ้ใครใคร หาดประภาสดใสเคยไปไม่สุขสำราญ มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา ระนองไม่ไกลหรอกนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา ระนองไม่ไกลหรอกนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง